คุณพ
คุณพลสายหนึ่ง
ลครับ
ฮัลโหลครับอาจารย์
เชิญครับ
เล่นเอาใจเสียเลยครับ
ทำไม
อวตารไม่ดีกับอวตารดีแล้วอย่ามาเชื่อผมนะผมอวตารไม่ดีโอ้ยผมลองฟังอาจารย์ต้องเป็น10 ปีโอ้
เออ
นี่อาจารย์
ครับ
ผมเจอกับไอ้ตัวเล็กผมโทษนะครับพูดหยาบหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
ว่ามันจะจบม.ปลายเนี่ยอาจารย์มันจั่วกับผมมันตั้งหลายมหาลัยหลายคณะ
อืม
สุดท้ายไปลงราม
อ๋อเหรออย่างนี้ไม่ต้องจัว
ไปลงราม
ถ้าลงรามไม่ต้องจัวแล้วไม่ต้องจัว
ฮะ ก็คือเขาก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะสติแตกมาเรื่อยอ่ะจะเข้านู่นจะเรียนนี่จะไปนั่นจะไปนี่ สุดท้ายก็บอกไม่ไหวแล้วป้าขอรามคำแหงนิติแล้วกัน
เออเอา
<laughs> บอกเอาดีถูกดี
เอออ่ะ
เอาเรียนกันแล้วกัน
เออ
นะครับ
ครับ
ตกลงเป็นปางดีนะอาจารย์นะ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับอืม
ผมอยากจะบอกอย่างนี้คุณณัฐพงศ์
ครับ
ถ้าใครมีปัญญาเรียนปริญญาตรี ได้เนี่ยควรจะเรียน แล้วถ้าถามผมเรียนปริญญาตรีอย่างจริงจังนะ สำหรับผมอะ ผมว่าพอ
อืม
ที่จะมีเครื่องมือหาเลี้ยงชีพเนี่ยผมคิดว่าพอนะ ผมก็จบแค่ปริญญาตรีเท่านั้นนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนจริงๆอะประมาณสัก 50% ผมยังอยู่รอดได้เลยอะใช่ไหมถ้าลูกหลานตั้งใจเรียนปริญญาตรีจริงๆนะ สัก 80% ของ ที่มันจะต้องได้จากการเรียนปริญญาตรีเนี่ย ผมว่าอยู่ได้นะ อยู่ได้สามารถจะแตกแขนงออกไปหาวิชาความรู้อื่นๆได้เพิ่มเติม ส่วนไอ้ที่จะเรียนหลังไปจากนั้นนะนี่ก็แล้วแต่ว่าความ
อืม
ว่า career path หรือว่าเส้นทางอาชีพมันจำเป็นไหมอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เอาแค่นี้ก่อนมันฤดูการศึกษาของเด็กหลานลูกหลานแล้ว
อืม
เอาหมดเวลา
ครับผมพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับคุณวีระและผมณัฐพงศ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ